มาเต้ามาอย่างรับอย่าง ครับส่งตัวแทนมารับเลยครับมาเต้ามาเต้า มารับแมสจากท่าน
แม่พูดดีๆลูกพูดดีๆอย่าพูดอย่างนั้น
เอามองกล้องมองกล้องเอา เอามองกล้อง
มาเยอะจริงครับผู้ครองทำมาเยอะแม่ โอ้สุดยอดมากขอเชิญทำไมคู่ที่สามเลยครับครับชนะเสื้อสีส้มกางเกงสีดำครับทีมงานจากหว้านใหญ่สุทธิสารครับ สุดโค้ชตรงแน่นอนครับสุทธิสาร เกมแรกชนะมา ด้วยสกอร์ท่วมท้นไม่น่าชนะครับหกต่อศูนย์ เจอเด็กห้างทองโอ้สุดยอดมากครับ สุทธิสารชนะหกต่อศูนย์
เปลี่ยนเปลี่ยนสีเสื้อหน่อยประตู
ชนะของหว้านใหญ่เราไม่เคยได้เลยครับรับให้กินกับทุกคนวันนี้มีความสุขมากครับ ผมเปิดเทสทองก็สร้างที่การให้กับสมาชิกทุกวันครับทุกครั้งที่มารายการ
เบสเบส เอาเอากาแฟมาสักแก้วนะ
ผมก็รับใจเราตลอดครับ
กาแฟกาแฟ ไปจะถามดู
ครับผม
ไม่มี
ส่วนมาพักโดยโค้ชต้น สัญญาณมาครับสิบนาทีแรกบุกเลยครับมาทางด้านสื่อสารเปิดเกมมาทางขวาได้บอลสื่อสาร ถึงนี้ว่า เจอทางด้าน หว้านใหญ่ได้บอลคืนบ้างหว้านใหญ่ไปไปริมเส้นแล้วหว้านใหญ่หว้านใหญ่กระชากยังไม่ผ่าน หว้านใหญ่ได้บอลหว้านใหญ่ทุ่มบอลเลยทันทีหว้านใหญ่โดนโมงครับสื่อสาร อย่างลูกทุ่มของหว้านใหญ่ครับอาจารย์คงคาให้ที่ทุ่มของหว้านใหญ่
แหลมแหลมแหลมไปน้ำกันให้เบิร์ดบ่
หว้านใหญ่โยกเต้นโยกขึ้นมา
บอยเบิ้ล
สื่อสารโยกขึ้นมาโยกขึ้นตามไม่แอน
มาทุกคนแหลมไปน้ำกันให้เบิร์ดบ่
หว้านใหญ่ไปกระทุ่ม หว้านใหญ่หาเพื่อนอยู่ทุ่มบอลมาหน้าโดนสกัดเข้าทางด้านของสุทธิสารสุทธิสารได้บอลสุทธิสารได้บอลพามาพามาโดนสกัดก่อน
อืม
แย่งคืนมาจากเท้าครับแม่ช้าไปนิดนึง เดินมาด้านของสุทธิสารสุทธิสารหว้านใหญ่ เปิดก็ให้กำลังใจลูกหลานครับ เป็นอาจารย์นี่สุดยอดมากน้องต้น
เราได้เราได้เราได้ลูก
สอนอยู่ที่หว้านใหญ่แล้วนะครับ มีนักเตะมาเยอะจริงเรากดดันนะครับเราเราเอากำลังพลมากดดัน ทีมที่อายุกำลังพลน้อยกว่าเหมือนกัน วันนี้ด้านของสื่อสาร มีแต่ทับแก้วยังสื่อสารเปิดมายังคืนหลังอยู่อ้าวหว้านใหญ่ได้บอลแล้วหว้านใหญ่หว้านใหญ่หาช่องนี้แล้วหว้านใหญ่โอ้โหใช่โดนเหลี่ยมนี้ไม่ดี เป็นทางด้านของสุทธิสารเปิดเกมมายังไม่ผ่าน แล้วหนึ่ง ชนะเด็กห้างทองไปหกประตูต่อศูนย์ สุทธิสารมาครับสุทธิสารตัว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 ผ่านไปได้สุทธิสารสุทธิสารผ่านมาสุทธิสารมาสุทธิสารเข้าหัวยิงทางได้บอลอยู่สุทธิสารยิง เตะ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 หมายเลขสิบเอ็ดอีกแล้วโอ้โหสุทธิสารมาดีจริงหนึ่งต่อศูนย์โอ้โหสุทธิสารมาตามแล้วหนึ่งต่อศูนย์ หนึ่งต่อศูนย์ครับ ผลการแข่งขันครึ่งแรกยังไม่จบเล่นต่อ หว่านใหญ่ได้บอลหว่านใหญ่ ดึงจังหวะหว่านใหญ่พลิกหว่านใหญ่พาบอลไปหว่านใหญ่ ได้ผ่านสุริสารสุริสารได้บอลไหลบอลมาเพื่อน ยังครับหมายเลขเจ็ดขึ้นหลัง ของบอลเล่นกันอยู่ครับทางด้านของสุริสารขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ เด็กปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้กับทางด้านของ ท่านรองผู้การครับท่านรองกล้าจัดให้ครับมาดูทางด้านของ หว่านใหญ่สุริสารได้บอลสุริสาร แหมไม่ผ่านหว่านใหญ่ หว่านใหญ่ได้บอล หว่านใหญ่ได้บอลอีกครั้งหนึ่งหว่านใหญ่พาบอลไปริมเส้นทางขวาหว่านใหญ่หว่านใหญ่ไปแล้วหว่านใหญ่จะไม่ออกผู้ตัดสินไม่เป่าเล่นต่อไป หว่านใหญ่ได้บอลขึ้นหลังมาประตูหว่านใหญ่ยิงโดนบล็อก สุริสารสุริสารแย่งขึ้นมาได้สุริสารเปิดมา หว่านใหญ่สุริสารสุริสารได้บอลสุริสาร สุริสารเปิดมาใหม่ไม่ผ่านหว่านใหญ่หว่านใหญ่ดักได้ หว่านใหญ่ได้บอลสุริสารหว่านใหญ่ สุริสารได้บอลสุริสารพามาริมเส้นสุริสารหว่านใหญ่โอ้โหสุริสาร สุริสารได้บอลสุริสารสุริสารเข้าซ้ายไหลบอลมา บอลอยู่ในเท้าสุริสารสุริสารดึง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 ส่งซ้ายส่งขวาเปิดยิงเองหมายเลขสิบปัดตรงนี้สวยงามมากโอ้โห น้องชายปอสองนะครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับ ต่อครับ หว้านใหญ่ตอนนี้โดนทางด้านสุทธิสารนำไปสองต่อศูนย์ ก็เป็นของเด็กของเรา ที่สนาม สมาชกเกอร์แห่งนี้ครับ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมของเราจังหวัดมุกดาหาร หว้านใหญ่กับสุทธิสารกำลังแข่งกันอยู่ ทั้งหมดมีหกทีมครับ แบ่งกันสามสายเอ้ยสองสายสายละสามทีมเอาที่หนึ่งที่สองของเราต่อไป มาดูสุทธิสารถ้าชนะ อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างครับอาจารย์ตะวันชัยกำลัง ค้นหาเกมอยู่ ที่ชนคานมีไหม ที่ชนคานมีที่ชนคานครับมีที่ชนคานกี่คน ให้ชนคานรับไปเลยครับ มาดูบอลในสนามเป็นยังไงครับตอนนี้ทางด้านของหว้านใหญ่บุกเพื่อไล่เป็นสองต่อหนึ่งมาทางด้านของสุทธิสารไม่ยอมเหมือนกันสุทธิสารคืนบอลยาวๆมา ไม่ถึง หว้านใหญ่ส่งสุทธิสารบังหว้านใหญ่หว้านใหญ่พาไปหว้านใหญ่ลงไม่ผ่านทางด้านของหมายเลขเก้าสิบแปด เป็นลูกทุ่มของหว้านใหญ่ ครึ่งแรกยังไม่จบครับยัง สองศูนย์อยู่ สุทธิสารพาบอลนี้มาสุทธิสารขึ้นบอลมาหน้าประตูสุทธิสารได้บอลสุทธิสารยิง ยิงกันเลยยิงกันเสียสายครับแม่ แล้วหว้านใหญ่มาแต่งแล้วยิงโดดบล็อกอีกโอ้โหกระโดดบล็อกได้สวยมากทางด้านของหว้านใหญ่ เข้าซ้ายเข้าซ้ายสะพานดีมายิงมายิงเปิดเกมมาทางด้านของหมายเลขสิบแต่บอลขึ้นหลังโอ้สุทธิสารนิ่งจริงๆครับนิ่งจริงๆทางด้านของหว้านใหญ่
บีบเลยก้า
เดินทางด้านของบล็อกได้ดีครับทางด้านกองหลัง
เรียกเรียกกวิน
สุทธิสารบอลอีกครั้งหนึ่งสุทธิสารลองไปลองมาสุทธิสารเข้าขวาเข้าซ้ายสุทธิสารไหลบอลให้เพื่อนหน้าประตูสุทธิสารยิงผ่านหน้าประตูเข้าหมายเลขสิบห้า ยิงแบบต่อต่อทีนี้จะเหลืออะไรสุทธิสารนำเป็นสามประตูต่อศูนย์ โอ้โห ดูเกมต่อ
เดี๋ยวโค้ชจะเปลี่ยนฝั่งการเล่น
โอ้สุดยอดมากระเบิดมาสุทธิสารไม่สนใจสุทธิสารสามศูนย์แล้วสามศูนย์แล้วเอาไงสุทธิสารเอาศูนย์สี่หรือเปล่า มาดูบอลทางด้านของ สุทธิสาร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 แหม คือล้มอยู่สุทธิสาร ลองมาสุทธิสารไม่ยอมสุทธิสารจะเบิดสุทธิสารสุทธิสารได้บอลสุทธิสารสุทธิสารเติมสไลด์ก่อนโอ้แย่งอยู่เติมไปหน้าประตูหน้าหน้าประตูไงหน้าประตูออกไปแล้วก่อนแล้ววันใหญ่วันใหญ่พาไปก่อนพาบอลหนีไป วันใหญ่ ไปอยู่ที่หนึ่งโอ้ หน้าประตูของชนะบ้านใหญ่สุทธิสารก็เล่นสบายๆครับนำแล้วสามลูก
ไปเร็วเร็วเร็ว
แต่รู้เป็นยังไง แม่รุ่นนี้รุ่นเด็ก
ถ่ายเอาถ่ายเอาเอา
ไม่ได้ไปที่นั้นใครมีอะไรอยู่ที่ไม่ต่อ
เกี่ยบอลใส่เขาดิเจ
ที่ถึงไม่ต่อ
ดึงบอลมาเล่นสิลูก
แม่ต่อแล้วต่อไป เป็นทางด้านของ ว่านใหญ่ว่านใหญ่ได้บอลบ้างว่านใหญ่ว่านใหญ่เปิดมาสุริสารสุริสารได้บอล
ระวังมือไม่เอาไม่มือ เซตเอาเซตให้เร็วเซตให้เร็วขึ้น
ว่านใหญ่ได้บอลบ้างสุริสารสุริสารสุทธิสารสุทธิสาร
มันแน่นเซตให้เร็วขึ้น เซตให้เขาวิ่งเซตให้เขาวิ่ง
สุทธิสาร บอลอยู่ในเท้าของด้านของสุริสารแม่ ด้านของว่านใหญ่แย่งขึ้นมาได้ว่านใหญ่ถาวรจุนเย็น สุริสารสุริสารขึ้นบอลไม่ผ่าน แถวสองสุริสารมายิงกัน
สงกราร
เอาว่านใหญ่ไม่สนว่านใหญ่บุกมาว่านใหญ่
นี่เป้าหน่อยสิ
ยิง
ว่านใหญ่ยิงยิง ยิง
เนตเนตไป
อ่าดูด้านของอยู่ในช่องสุริสารมาบ้างสุริสาร
เดียวเอง
ว่านใหญ่โอ้แก้เกมครับโค้ชแก้เกมไม่ดีสุริสารเกี่ยวแล้วตรงนี้สุริสารมาคนหนึ่งสุริสารสุริสารโดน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 สองบอล ว่านใหญ่ว่านใหญ่ได้บอลว่านใหญ่ว่านใหญ่กระชากบอลหนีโอ้โหอาจารย์ โค้ชบอกแล้วมี ไปประตูครับ ประตูไม่เสียก็รับเลยครับหนึ่งร้อยบาทจากท่านรองผู้บังคับการครับ
เอา
นาทีสิบนาที
ทางนี้ก็มาแล้วทีนี้นะ จะยิงนะ
จากพงพาให้สัญญาณด้วยครับว่านใหญ่
โอ
เปิด้มาเป็นโอ้โห ศูนย์หน้าจอมตึงเลยอ่าครับมาดูว่าเป็นยังไง สร้างสีสันได้ดีจริงครับทางด้านของ
หาพื้นที่ไว้นะตี้หาพื้นที่ไว้
โค้ชเปิ้ลครับ ลงตัวแทน มาดูว่าเป็นยังไงครับมาทางด้านของสุริสารจะหลอกหรือเปล่าสุริสารได้บอลสุริสาร
โอ้โห
ตัวเดิมมาก ได้หรือเปล่าสุริสารแต่ว่าใจได้บอลบ้างว่าใจพาวันนี้มาว่าใจ
เฮ้ย เฮ้ย
จะเปิดเกมว่าใจว่าใจมาว่าใจลุยว่าใจจะเปิดมานะ โดนสกัดก่อน
เออ
ถ่ายเอาถ่ายเอามองมอง
เป็นทางด้านของสุริสารได้บอลบ้างสุริสารสุธิสารสุริสารของบอลมาสุริสาร
เออ
ขวา
ตายแล้ว
หมายเลขสิบโอ้โหสุดยอดมากยิงคนเดียวสองลูกแล้วหมายเลขสิบ โอ้โหครับหมายเลขสิบยิงคนเดียวสองลูก
เอา ไปได้ เนตเนต เวลาเลี้ยงออกข้างดิ
ทางด้านของโค้ชก็ ดูเด็กๆครับสอน วิธีการเล่นฟุตบอล
เตะไปยิ้มไปมีความสุขครับ
ทางด้านของสุธิสาร ตามอยู่สี่ศูนย์ สารครับ
บอลอย่างเดียวแล้วนะ
ห้าต่อศูนย์
โอ้โห
อ้าว
เกมสองออกมาครับ ท่านก็มาตามนั้น แฟนไทย
เอาเฮ้ยเรียนชนกันเองบาทเนี่ย
เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาตัวไหนแต่ว่าต้องมารอ มาทางด้านของสุสาน สุสานบอลสุสานได้ตัวยิงเลยเอาแล้วไปดูหมายเลขสิบเอ็ดหรือเปล่า หมายเลขสิบเอ็ดหกต่อศูนย์ยิงเดียวสอง
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
โอ้โหเอาแล้ว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
สุสานบอลสุสานได้ตัวยิงเลยเอาแล้วไปดูหมายเลขสิบเอ็ดหรือเปล่า หมายเลขสิบเอ็ดหกต่อศูนย์ยิงเดียวสอง
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
โอ้โหเอาแล้ว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
สุสาน งงครับทางด้านของ
เชียร์ให้มูก้าเชียร์ให้เพื่อนเลยเชียร์ให้เพื่อนเล่นด้วย
เล่นต่อเล่นต่อยังไม่หมดเวลาอีกสิบนาที หว่านใหญ่ลง
โอ้โห
หว่านใหญ่สี่คะแนน
นี่ โอ้ตัวนี้สำคัญเว้ย โอ้
สื่อสารเล่นสบายสบายครับขึ้นนำไปแล้วทางด้านของสื่อสาร
ก้าวสุดท้ายลงไป
ต่อศูนย์ โค้ชโหน่ง อะคาเดมี่โค้ชโหน่งครับ สุทธิสารก็สุทธิสารโค้ชโหน่งนะครับ ช้างมูล ช้างมูลอะคาเดมี่แล้วกันอะคาเดมี่เจออะคาเดมี่อารมณ์ไหนขึ้นช้างมูลโค้ชโหน่ง อดีตทีมชาติไทยครับช้างมูลก็ มาสุทธิสารสุทธิสารซ้ายยิง เข้าไหม เออเด็กเราเยอะ เด็กเยอะก็ประสิทธิภาพมีหรือเปล่าไม่รู้ครับ
วันนั้นยังไม่ได้วิ่งเลย
ขึ้นนำไปแล้วหกต่อศูนย์ อ๋อดูครับว่ายังไงครับ
กันเต้นระบอลเรือ
มี
ลูกเตะออกจากประตูของด้านว่านใหญ่เปิดตัวเตะออกมา
มีพวกหาวนะบัดนี้เนาะ
ยังได้ครับถ้าว่านใหญ่ว่านใหญ่ได้บอลสื่อสารไม่เข้าสื่อสารดัก สื่อสารได้บอลสื่อสารเปิดมาหน้าประตูหมายเจ็ดเอาแล้วขวายิง เป็นประตูหมายเลขเจ็ดยิงให้ทางด้านของ สื่อสารขึ้นนำเป็นเจ็ดประตูต่อศูนย์
ศูนย์แล้วนะครับโดยเนส มีทั้งเก่งและไม่เก่งลงมารวมกัน
เอาละครับพี่เก่งก็มีถุงเท้าด้วยครับเนี่ยถุงเท้ากับทางด้านของสนามแข่ง มาดูทางด้านของสื่อสารสื่อสารได้บอล
หาที่หน้ามา
สื่อสารเปิดสบายสบายตามไปเจ็ดต่อศูนย์
เฮ้ย
สื่อสารเปิดไปทางขวาว่างคนเดียวไว้เจ็ดไปแล้วไปแล้วมาแล้วเจ็ด ไม่ทัน ตัวด้านว่านใหญ่ว่านใหญ่สับขาหลอก สับขาหลอกตัวเล็กเนี่ยเปิดมาใหม่ไม่ผ่านตัวไม่ผ่าน สื่อสารเก็บได้ส่งมาทางซ้าย
นำอยู่เจ็ดประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้
ส่งบอลมาตรงกลางตรงกลาง ได้ครับสุริสาร
ใจให้ติดไปแล้ว
ขึ้นหลังให้หมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบแปดสิบแปดได้บอลครับสุริสารเปิดยาวๆแม่นด้วยหมายเลขสิบบอล ไม่ผ่านโอ้โหกองหลังทางด้านของว่านใหญ่เล่นได้ดีจริงๆครับคนนี้
การเรียกบอลการ
เทพก็ดีครับ เป็นลูก หมายเลขเจ็ดครับของราชสุริสารได้บอลสุริสาร สุริสารข้อหนึ่งสองมาครับหน้าประตูยิง
เรียบร้อยแปดประตูต่อศูนย์ครับโดยนัตตี้
หมายเลข สิบยิงแล้วแปดประตูต่อ
แฮตทริกนัตตี้แล้วก็เจ้าชัยครับสองคน
ศูนย์
อย่าไปเอาบอล สั้นๆทำไมมันเบาจังเลยอ่ะขาน้ำหนักจริงจังเลยสิ
เดี๋ยวมาอย่างครับ อาจารย์ธนใจรับแจ้งด้วยนะครับ
ไปไปทาย
เรียกกาเรียกเจกาเรียก
เจเรียกสิ
ได้ดิได้ดิ เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาดูต่อแล้วมา
เจ๊จับบอลจะช่วยหน่อย
ไม่เป็นไรครับ มาดูบอลในสนามเป็นในหน้าของสุริสาร
ไล่บอลจะสกอร์เท่าไหร่ก็ช่าง
แมตช์ก็เหลืออีกสองทีมใช่ไหมอาจารย์ธนใจ เราจะแจกให้แมตช์สุริสารกับคุณโหน่ง
กันสวยกันสวย
เกียร์ลูกเกียร์เย้เย้
ดูใจดูใจ
ความกระหายความอยาก เอาบอลมาเล่นลูกเอาบอลมาเล่นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเร็ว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 
แต่ว่า ไม่พยายามคืนหลังนะชาย
เอาสุดท้ายโอ้วันใหญ่ จะร้อนเท่าไหร่ก็สู้ต่อไปครับ ไม่มีอุปสรรคในด้านการกีฬาเราแข็งแกร่งทุกอย่างมาเลยนะสื่อสารเปิดเกม
แต่วันนัดต่อไป
มาใจยิงโอ้โห โดนที่คะแนนได้วันใหญ่ได้เห็นนะฮะก็ฝากไว้แล้ววันนี้สิบแปดโอ้โห แหมเดี๋ยวได้เห็นนะฮะ แหมดีมากบอลอยู่ในเท้าทางด้านหมายเลขสิบสี่ของขวาสื่อสารสื่อสารจะบอลสื่อสารสื่อสารจะบอลดึงถึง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 คือหลังคือหลังมาคือหลังมาไอ้สิบสี่จะบอลสิบสี่หาจังหวะส่ง ส่งไม่ได้ครับชนะของบ้านใหญ่สกัดได้บ้านใหญ่บ้านใหญ่ชิมบอลบ้านใหญ่ตีขนาดก็มาบ้านใหญ่บ้านใหญ่มาบ้านใหญ่มาอีกแล้วบ้านใหญ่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 ตัวบ้านใหญ่ลงยังไม่ผ่านสุธิศาสตร์
ตามดิชายตามดิ อ้าวสงกรานต์ไหวไหม
เอาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่มาอีกคนหนึ่งโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ได้เสียวได้เสียวแต่ปรากฏมาไม่สุดนี่มาไม่สุดเนี่ยโอ้ว่าใจเพื่อนยื้อหน่อยแหมไม่ได้ครับไม่ได้ให้ผู้ตัดสินปรับเวลาการแข่งขันครับผลว่าทีมสุธิศาสตร์เอาชนะทีมบ้านใหญ่ด้วยสกอร์หกเก้าประตู
สงกรานต์ พร้อมกันพร้อมกัน
เอา เรา ยิงคนเดียว สามลูกหรือหรือยิง เราแจ้งก่อน เก้า
เอาอีกเกมหนึ่งขอชนะ
เดี๋ยวค่อย
หมายเลขสิบยิงคนเดียวสี่ลูกอ่ารับก่อนหมายเลขสิบ
ค่อยรับตังค์ทีหลัง
มอบมอบ
โอเคครับมองกล้องมองกล้อง
อ่าถ่ายรูปครับถ่ายรูป
หมายเลขเจ็ดหมายเลขสิบห้า
โอ้สุดยอดมากเลยทีมงานบ้านใหญ่แต่ละคน
สี่ลูก
น่ารักมากครับนักเตะสุดยอดมากครับวันเด็กคนนี้ขอให้มีความสุขนะครับทุกคนครับ
หมายเลขสิบเอ็ดยิงสี่ลูก
คู่ต่อไปเตรียมตัวลงสนามครับคู่ต่อไปโค้ชน้องพบกับทีมช้างมูลอะคาเดมี่เอาไม่เอาเอาไม่เอาลง เรามาชอบความรุนแรง โอ้โค้ชน้องโค้ชน้อง ฝึกวีโค้ชน้อง
เอามองกล้องครับ
ก็ เดี๋ยวมีการแข่งขันกันต่อครับชนะโค้ชน้อง หรือว่าใหญ่ครับว่าใหญ่ก็แข่งต่อเจอกับห้างทองแพ้เจอแพ้ครับ
ไม่เสียประตูด้วย
มันครับถึงเข้ารอบ ว่าใหญ่แพ้เจอแพ้ โอ้ ท่านผู้จัดการเนี่ยบอกว่าแพ้เจอแพ้เข้ารอบเลย เอา
คนยิง
ประตูไม่เสียก็ร้อยหนึ่งเอาผู้รักษาประตูไม่เสียร้อยหนึ่ง บอกระวังครับอ่าท่าน แต่ว่าต้องเฝ้าระวังพิเศษให้กับผู้รักษาประตูทีมสุทธิศาสตร์